วันนี้ทำยำขนมจีนกันนะครับ เริ่มต้นด้วยการใส่มะนาว น้ำปลา
ผงชูรสไม่เอานะผง
น้ำตาล
ผงชูรสนะ
ไม่ใส่ น้ำปลา ของพี่เล็กเผ็ดได้นะ
ใส่พริกตามชอบเลยครับ
ถ้าเผ็ดมันจะอร่อย
แต่จานนี้ขอเผ็ดหน่อย คลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนนะครับ ที่สำคัญปลาร้าครับ เพิ่มรสชาติแบบอีสานอีสาน แล้วก็ใส่เนื้อสัตว์ที่เราชอบเข้าไปครับ แต่โดยปกติก็ใส่ปลาทู หมูยอและอื่นๆ คลุกเคล้าให้เข้าเนื้อ ใส่หอมแดงครับ
เออ
ผัก ถั่วฝักยาวผักชีตามใจชอบเลยครับ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน
แต่ถ้าเผ็ดมันดูสีน่ากินหรอปะ
หลังจากนั้นก็ใส่เส้นขนมจีนเข้าไปเลยครับ เอาให้อิ่มจุกท้องกันไปเลยนะครับ
ชิมก่อนนะเดี๋ยวออกมา ได้เพิ่ม
แล้วก็นำมาคลุกเคล้าให้เข้ากัน เครื่องปรุงต่างๆจะได้เข้าไปในเนื้อขนมจีน กินแล้วแซ่บมาก ขอบอก
เบรกเบรกอะไรจ้า โอ้ยำเลยจาน
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็ตักใส่จาน จัดจานให้ดูน่ากินน่ารับประทานกันไปเลย ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ หรือว่าถ้าอยากไปทำกินเองก็เซฟเก็บไว้ด้วยนะครับ
รีบคิด
เป็นไงครับ ดูน่าทานขนาดไหน เห็นแล้วน้ำลายไหลเลย เรียบร้อยนะครับ ขออนุญาตไปกินก่อนนะครับ จากโชว์กินโชว์ทัวร์